สำหรับร็อคความสวยไม่ใช่เรื่องของภายนอกแต่เป็นเรื่องของจิตใจ มันคือการศัลยกรรมตกแต่งจิตใจ ผ่าเอาความหม่นหมองในใจออกไป แล้วเสริมความมั่นใจที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเคยมีมันมาก่อนในชีวิตค่ะ มันทำให้เรารู้สึกมีความกล้าในการใช้ชีวิตกล้าที่จะมีตัวตนมีจุดยืน ความสวยไม่ใช่แค่ทำให้ดูดีแต่ทำให้ชีวิตในวันต่อๆไปดีขึ้นด้วย ร็อคมั่นใจโรงพยาบาลวรรณสิริค่ะ
Your look, your future.